สวัสดีค่ะ ร้าน Apple Shop บาร์บี้ นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเตียงนอนตุ๊กตาให้ดูนะคะ อันนี้คือสภาพตอนยังไม่ได้ประกอบนะคะ มาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ สิ่งที่จะได้ก็คือ หมอนหนึ่งอัน แล้วก็หัวเตียง ปลายเตียง ก็จะมี ขาวาง เสียบข้างเตียง แล้วก็ ผ้าปูที่นอน อันนี้คือ ที่นอน เราจะมาประกอบกัน อันนี้คือหัวเตียง ประกอบหัวเตียงไปเลยค่ะ ประกอบหัวเตียง วิธีประกอบง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก นี่ แล้วก็ ขาเสียบ ตรงนี้ ข้างล่าง แล้วก็ นี่ แล้วเราก็ เป็นอันใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้ ผ้าปูที่นอน ปูไปเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็หมอนวาง แล้วก็ เอาบาร์บี้มาวางนอน แบบนี้ แค่นี้เราก็จะมีเตียงนอนให้บาร์บี้นอนแล้วนะคะ ไม่แพงค่ะ ราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเตียงนอนตุ๊กตา มีทั้งหมดสามสีค่ะ สีชมพู สีม่วง และสีส้มโอรสค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สั่งได้นะคะ ร้าน Apple Shop บาร์บี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ